Assalamualaikum, selamat pagi dah. Hari ni kita mari terang dengan Upai Hunter Wipak Cahaya Merah. Cahaya Merah. Cahaya Merah ni duk akar. Mari dengan tali P E dua Kono Plus. Mari tengok lorong dada getah dah. Okey, lepas tu kita mari balik asal sia pula. Ah, สวัสดียามเช้านะนะนี่ผมมากับเหยื่อ Hunter V สี่ สีแดงฮะ สีแดงตัวโปรดกับสาย พี อี สอง โคโนพลัสฮะ กับไม้ร่องสวนยางฮะ โอเค เดี๋ยวมาชมกันฮะ ว้าวว้าวว้าวได้แล้วไม้เดียวครับไกลอยู่ฮะไอ้แกสายนี้ล่ะระวังระวังต่อให้โอเคก็มาได้เงาแปฮันเตอร์วิปะใช้ยังไงก็ใช้ยังไงmana-mana pun makan juga tapi baik kita pakai saya merah dah. Okey. เยี่ยมได้มาแล้วอีกแล้วครับได้มาแล้วครับ Boleh buat dah dah. Ni amat. Okey, mari dengan Hunter Wipak saya merah. Ah. Saya kok uh, kira ประมาณอะไร tiga pagi lah ประมาณtu lah. Okey. Gambar dah. Hari tu bagus.
นี่ครับอ่าฮะเข้าไปเต็มปากเลยครับ นุ่มลงมุลุ อ่างานเตอร์วิปะชายโยเมกอได้ มางานตาลีพีอีรัวคอนอพลา เอ็นเนาะ สีกาปกาปปมาแกนี่อุปฮันเตอร์วิปะนี่โอ้โห โอเค โอ้ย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 